กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายนโดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาววาสนานะครับ ซึ่งตลอดเดือนตุลาคมก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนพันธุนะครับเป็นตำแหน่งปกติดี จะนี่ก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวครับชาวพฤษภ มีโอกาสได้เกี่ยวข้องเรื่องของมรดกทรัพย์สินอย่างแน่นอนนะครับ ท่านใดที่เป็นเซลล์เป็นนายหน้าก็มีโอกาสขายได้นะครับ ขายบ้านขายรถยนต์ขายที่ดินหรือว่าได้ราคาที่ดีถูกใจคุณต้อยนะครับ ท่านใดอยากจะซื้อก็มีโอกาสนะครับ เป็นเจ้าของยิบจับอะไรยังกะ ได้เป็นเจ้าของได้นะครับ เจ้าของบ้านเจ้าของรถเจ้าของที่ดิน รวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีทางบ้านครับ คุณมีโอกาสได้อู้คุยกันมากขึ้น คุณมีโอกาสได้รับสิทธิผลประโยชน์หรือว่ามรดกทรัพย์สินตัวนะครับ ดาวพระศุกร์เป็นดาวจุลอริตัวก็มองว่า ถ้าเป็นเรื่องความขัดแย้งเก่าๆกับคนต่างบ้านพยายามอู้คุยกันนะครับ เอาใจใส่ใจเหตุใจผลอู้คุยกันแล้วก็มีโอกาสปรับความเข้าใจกันได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่มีรถลาควรตรวจตาให้ดีครับ มีเกณฑ์จะได้ซ่อมแซมหรือว่าเปลี่ยนอะไรนะครับ ปรับปรุง ก็ถือว่าดูหูดวงก่อนก็ดีครับ เป็นเรื่องที่ดีเขาจะได้ ปลอดภัยนะครับเรื่องของการเดินทางนะครับ เปลี่ยนอะไรรถยนต์ หรือว่าซ่อมแซมรถลาครับท่านใดที่มีบ้าน ที่พักอาศัยก็ต้อง ตรวจตาให้ดีครับ อาจจะมีเกณฑ์ได้ปรับปรุงหรือว่าดูแลความปลอดภัยความมิดชิดของบ้านช่องห้องหอดีครับ ในเดือนนี้ครับมีดาวพระอาทิตย์ครับวันที่1ถึง18นะครับเจ้าเรือนพันธุก็ยังอยู่ที่เรือนปุตตะช่วงนี้ยังได้ มีโชคมีลาภนะครับ จาก เลขทะเบียนบ้านหรือว่าทะเบียนรถของคุณนั่นแหละครับ หรือว่าการมีคนต่างบ้านคนอายุน้อยกว่าลูกหลานบริวารช่วยเหลืองานคุณดีครับ ต่อมาวันที่18 ตุลาคมถึงสิ้นเดือนดาวพระอาทิตย์ยกเข้ามา อ่อนกำลังครับแต่อยู่ที่เรือนอริเป็นเรื่องความหมายที่ดีครับช่วงนี้คุณมีโอกาสได้ ปรับปรุงหรือว่าซ่อมแซมรีโนเวทบ้านหรือว่ามีเกณฑ์ยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆในชีวิตแล้วจะดีขึ้นครับมีเกณฑ์ขยับขยายเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะครับ อาจจะได้งานตีท้าทายขึ้นหรือว่าเพิ่มความรู้ความสามารถขึ้นนะครับมีโอกาส ก้าวหน้าได้นะครับเรื่องของการงานครับ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนวินาศครับวันที่ 3 ตุลาคมจนถึงสิ้นเดือนครับมาอยู่ที่ เรือนอรินะครับเป็นตำแหน่งพระเป็นความหมายที่ดีนะครับช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภความหมายดีครับหมายถึงว่ามีเกณฑ์ เป็นผู้ชนะครับดวงผู้ชนะจะยิบจับอะไรอย่างมีการแข่งขันคุณเป็นผู้ชนะหรือว่าเรื่องของสุขภาพร่างกายครับชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเกณฑ์ฟื้นฟูและก็ดีขึ้นครับท่านใดที่เป็นโรคนะครับเป็นมานักแต่บ่หายสักเตียน่ะ แนะนำว่าช่วงวันที่ 3 ตุลาคมเป็นต้นไปน่ะรักษาอย่างจริงจังครับพบแพทย์พบหมอแล้วมันจะรักษาแล้วหายได้เร็วถูกกับโรคถูกกับดวงถูกกับวิชาโหราศาสตร์ครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีพฤษภครับมีดาวพระราหูครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับเรื่องของการงานอาชีพและการหน้าที่ครับ เดือนนี้มีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับในรอบปีครึ่ง ช่วงวันที่1ถึง16 ตุลาคมครับช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนการงานคุณก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับแต่เป็นเทวิโจก การงานก็นับยาวๆมาที่ผ่านมาแล้วนะครับงานมันมีอุปสรรคทดสอบอยู่นักครับแต่งานภาพรวมยังคง ดียังคงผ่านไปได้มีคนนิยมมีคนสนับสนุนช่วยเหลือนั่นแหละครับงานมีแก้มีเก็บผ่องนะแต่คุณแกร่งขึ้นคุณเก่งขึ้นแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันได้ดีครับ ต่อมาช่วงวันที่17 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ6 โมงเช้า6 โมงเกิงเนี่ยดาวพระราหูเจ้าเรือนการงานของคุณโดยตรงเนี่ยจะย้ายราศีนะครับ ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะเรือนของโชคลาภลาภผลตำแหน่งถึงลัคนาครับเพราะว่าโยกหลังจะนี่ วาสนาด้านการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภจะดีที่สุดเลยนะครับดียาวๆไปประมาณ18 เดือนนะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตเลยนะครับ โอกาสที่ดาวราหูนะมาอยู่ที่เรือนลาภะหมายถึงโชคลาภ ในการทำงานหมายถึงโชคลาภลาภผลผลตอบแทนจากการทำงานนับจากนี้ไปแหม18 เดือนจะถือว่าดีนัก และก็คุ้มค่าอย่างที่สุดครับใครทำมาค้าขายนับจากวันที่17 ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการ สร้างเนื้อสร้างตัวสำคัญในชีวิตเลยนะครับ จะวนมาแหมกำกับปุ่นนะครับ18 ปีนะจะวนมาแหมรอบนะจะนี่ก็ต้องมองว่าการงานเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภครับท่านใดที่ทำมาหาเงินโดยงานประจำเนี่ยก็ถือว่า มักจะได้โชคได้ลาภจากการทำงานนะในงานบริษัทงานองค์กรก็จะหมายถึงเรื่องของผลตอบแทนจากการทำงานบางท่านได้เรื่องของการขยับขยายตำแหน่งที่สูงขึ้นด้วยนะครับลาภะหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานตัวชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นจุดเวลาสำคัญครับในการขยับขยายหน้าที่การงานแล้วก็ดีขึ้นนะครับเรื่องของการเงินก็ย่อมดีขึ้นครับ ใครทำงานทำมาค้าขายก็นับจากนี้ไปนำขึ้นให้รีบตักแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัวสำคัญในชีวิตครับ และก็ดาวประกอบในของการทำงานครับสภาพแวดล้อมการสังคมในที่ทำงานดาวพระจันทร์ก็ถือว่าปกติดีนะครับในรอบเดือนนี้ช่วงเวลาที่ต้องพิจารณาสำคัญนะครับช่วงวันที่17ถึง19ช่วงนี้ ดาวพระจันทร์อ่อนกำลังครับอยู่ที่เรือนปัตตนิ ชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของการเจรจางานสำคัญครับกู่ค่ากู่สัญญา ในช่วง17ถึง19ควรเลี่ยงหรือเลื่อนไปกันได้นะครับถ้ามาอู้คุยช่วงนี้มักจะมีอุปสรรคทดสอบอยู่นักเป็นบ่ได้เป็นไปตามที่วางแผนไว้หรือว่าบางท่านเจรจางานค้าขายมักจะเสียเปรียบนะครับ 20 ถึง 21 ก็ต้องระมัดระวังเอกสารสัญญานะครับ อาจจะผิดพลาดเรื่องของสัญญาการค้ำประกันการเงินตัวเลขจะมีปัญหาวันหน้าครับ แล้วก็ช่วงเวลาสำคัญวันที่24ถึง25เป็นเวลาที่การงานของเจ้าลัคนาราศีพฤษภถือว่าโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับในการอู้คุยงานเจรจาเสนองานอย่างกับมีโอกาสผ่านได้ง่าย ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับดาวมาครองตำแหน่งอยู่ที่ เรือนการงานโดยตรงเป็นว่าเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์และเป็นตำแหน่งองค์เกณฑ์ครับ วันที่24ถึง25เป็นวันดีวันมงคลสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในการ เสนอโปรเจกต์โครงการต่างๆหรือเสนอขายของให้กับลูกค้าก็มักจะขายได้ดีนะครับ เรื่องของโชคลาภผลด้านการทำงานกับมีนะครับดาวพฤหัสบดียังจรถอยหลังจะนี่ มีแน่นอนครับเพียงแต่มันถอยหลังก็แปลว่ามันได้ยากได้จ้าค่าขายก็พยายามขายเป็นเงินสดนะครับถ้าขายเป็นเงินเจือมันต้องเบื่อทวงแล้วก็รอนานครับรอเมิน เป็นยุติเรือนวินาศก็แปลว่ามันมักจะเก็บไว้บ่อยู่ครับ ได้ลาภผลมาก็แบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญไว้จะดีกว่านะครับจะเก็บรักษาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ เรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่วันที่1ถึง14ช่วงนี้ยิบจับได้เริ่มได้นะครับ มีโอกาสราบรื่นแล้วก็สำเร็จสูงที่สุดนะครับใครจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่หรือว่ากำลังหางานทำอยู่นะกำลังว่างงานอยู่มีโอกาสมีงานให้เนี่ยช่องทางอาชีพให้เลือกเป็นงานที่ดีแล้วก็ถูกใจคนตัวนะครับ ต่อมาช่วงที่15ตุลาคมเป็นต้นไปดาวจะอ่อนกำลังแล้วนะครับเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่ ก็นับจากวันที่1ถึง14เป็นวันดีๆนะครับ15ตุลาคมจนถึงสิ้นเดือนครับกับบ่เหมาะนะครับสำหรับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์สินค้าตัวใหม่มักจะ มีอุปสรรคหนักนะครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางป่าเลไลครับทำบุญเป็นจำนวนเงินตีลงใต้12บาทเลขกำลังของดาวพระราหูครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีพฤษภครับคุณมีดาวพระพุธครับเป็นดาวโชคเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินนะครับ ในเดือนนี้มีการยกย้ายราศีอยู่1เตี่ยครับช่วงต้นเดือนช่วงวันที่1ถึง14ตุลาคมช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินคุณถือว่าตำแหน่งเข้มแข็งที่สุดในรอบปีนะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีนะแล้วเป็นตำแหน่งอุดมหาอุดด้วยนะครับการเงินการทำมาหารายได้ของเจ้าลัคนาราศีพฤษภ ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับใน12ราศีเลยนะในรอบปีครับยิบจับอย่างริเริ่มเนี่ยการย่างงานเต็มที่รายได้สตังเข้ามาอย่างหนักนะครับ ท่านใดประกอบอาชีพทำมาค้าขายช่วงต้นเดือนนี่ถือว่าเปิดกิจการร้านค้าให้เต็มที่ครับจะไปฟังปิดเตียเนอะลูกค้าพร้อมซื้อของแล้วก็พร้อมเปย์พร้อมโอนเงินกับคุณนะครับอยู่ที่เดือนปุตตะตัวเองก็หมายถึงเรื่องของโชคลาภด้านการเงินจากการลงทุนหรือว่าจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกระจายนะครับปุตตะในเรื่องของการเงินเรามามองว่าเรื่องของ การลงทุนนะครับใครเป็นนักเทรดมีโอกาสทำกำไรสร้างเงินเม็ดเงินให้จะหนักนะครับ ถ้าได้ทำงานบริษัทองค์กรปุตตะจะหมายถึงเรื่องของรายได้พิเศษหรือว่า ช่องทางงานใหม่ๆตัวนะครับคุณมีโอกาสเห็น งานที่มันหนักขึ้นหรือว่าเห็นโอกาสช่องทางรายได้เสริมด้วยนะครับสำหรับเจ้าพฤษภเนี่ยมีโอกาสด้านการเงินถือว่าสูงจะหนักครับการเงินดีครับแต่ต่อมาช่วงวันที่15 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณครับดาวพระพุธย้ายราศียกเข้ามาสถิต อ่อนกำลังครับอยู่ที่เรือนอรินะแต่ตัวดาวเข้มแข็งย่อนกำลังก็ช่วงต้นเดือนก็จริงครับก็มองว่ารายได้ก็ยังคงต่อเนื่องอาจจะย่อนมาหน่อยน้อยหนึ่งนะครับเพียงแต่มีรายจ่ายแฝงครับมีรายจ่ายเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันที่มันหนักขึ้นครับบางท่านก็เรื่องของการเดินทางนะครับดาวพระพุธเนี่ยต้องระมัดระวังหยุดยานพาหนะนะครับอาจจะมีรายจ่ายซ่อมรถซ่อมลาหรือว่า ใช้จ่ายที่มันหนักขึ้นครับในการเดินทางภาษีสังคมจะได้ก็ขอให้เจ้าลัคนาราศีพฤษภวางแผนรับจ่ายให้ดีนะครับในช่วงปลายเดือนอาจจะมีรายจ่ายที่มันหนักขึ้นครับ ส่วนเรื่องของรับจ่ายสภาพคล่องครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้ตลอดเดือนนี้ก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนพันธุครับก็ถือว่าเจ้าลัคนาราศีพฤษภก็ต้องบริหารจัดการได้นะครับบางท่านอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับ บ้านรถล้าหรือว่าครอบครัวที่หนักขึ้นพ่องนะครับแต่ถือว่ารายได้ช่วงต้นเดือนถือว่าดีจะหนักครับก็แค่วางแผนรายจ่ายไปตั้งหน้าวางแผนให้ดีก็มีโอกาสสตังค์เหลือกินเหลือเก็บได้นะครับ เดือนในเดือนตุลาคมนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นจำนวนสตังค์จำนวนตีลงใต้17 บาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีพฤษภครับคุณมีดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวจุลปัตตนิเรื่องของคู่ครองและก็คนฮักนะครับ ในช่วงวันที่1ถึง2ตุลาคมครับดาวพระอังคารยังคงเป็นตำแหน่งมหาจักรนะครับอยู่ที่เรือนปุตตะ ช่วง1ถึง2ก็ยังต่อเนื่องจากเดือนที่แล้วครับท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วช่วงนี้ความฮักถือว่าดีจังนะครับความฮักเป็นห้องว่าเนื้อเต้นนะภาษาเหนือต้องบอกว่านุ่มบ่าวสาวจีนะครับเอาใจใส่กันนักรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยเหมือนเจอกันตอนแรกๆนะครับถือว่าเอาใจใส่กันเป็นพิเศษนะครับเจ้าพฤษภลองเอาใจใส่แฟนให้นักนะครับเต็มที่มีโอกาสได้รับสตังค์พร้อมเปย์ให้กับคุณด้วยนะครับ ต่อมาวันที่3ตุลาคมเป็นต้นไปถึงสิ้นเดือนนะครับ ต่อจนถึงวันที่14พฤศจิกายนเลยนะครับวัน ช่วงนี้ครับดาวพระอังคารยกเข้ามาสถิตอยู่ อ่อนกำลังนะครับมาอยู่ที่เรือนอริครับ ทีนี้ก็ต้องมองว่าเจ้าลัคนาราศีพฤษภก็มีเกณฑ์ตีจะมีเวลาบ่ใครตรงกันพ่องนะครับหรือว่าหน้าที่การงานพ่องบางท่านก็ มีความคิดความเห็นบางเรื่องบ่ใครตรงกันนะครับพ่องนะครับดาวพระอังคารเป็นเรื่องของอารมณ์ก็ต้องพยายามใจเย็นๆครับอู้คุยกันให้หนักใจเหตุใจผลอู้คุยกันถ้าใจความคิดความเห็นเอาชนะกันจะมีปัญหานะครับเอาใจใส่กันให้หนักประคับประคองก็จะผ่านไปได้ครับและแหมความหมายหนึ่งก็คือมีเกณฑ์ตีแฟนคนฮักของเจ้าลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายนะครับเล็กๆน้อยๆได้นะครับดาวพระอังคารเป็นเรื่องของธาตุลมครับเรื่องของ อารมณ์เรื่องของอากาศเรื่องของ ระบบช่องท้องระบบลำไส้ก็ต้องดูกันและเอาใจใส่กันให้ดีครับประคับประคอง เอาใจใส่กันผ่านไปได้ครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดนะครับดูดาวพระศุกร์และก็ดาวฮักใหม่นะครับตลอดเดือนนี้ถือว่าดาวพระศุกร์ยังคง เข้มแข็งปกติดีนะครับเสน่ห์สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภท่านที่ยังโสดถือว่ามีครับ แล้วก็ดาวฮักใหม่ช่วงวันที่1ถึง14ก็ถือว่าดีครับช่วงนี้ถ้ามีคนเข้ามาอู้คุยถือว่ามีเกณฑ์ที่จะอู้คุยและเข้ากันได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะเข้ากันกับญาติผู้ใหญ่ได้หรือว่ามีภูมิลำเนาภูมิภาคใกล้เคียงกันนะครับอู้คุยกันได้นะครับในช่วงวันที่1ถึง14นะครับ ต่อมาช่วงวันที่15 ตุลาคมเป็นต้นไปถึงสิ้นเดือน ช่วงนี้ก็แนะนำว่าถ้าเข้ามาช่วงนี้พยายาม อู้คุยกันยาวๆดูใจกันหนักๆนะครับเพราะว่าดาวอยู่เรือนอรินะเรื่องของการเป็นฮักใหม่เนี่ยก็ระมัดระวังอาจจะมาเข้าใจกันหรือว่ามีเกณฑ์ที่เขาจะ อาจจะมีแฟนอยู่แล้วนะหรือว่ายอมรับมารับว่าตั้งใจมาหลอกก็ต้องระมัดระวังหำกำนะครับ ดูใจกันยาวๆครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงใต้ด้านความฮักครับควรไปกราบสักการะขอพรจาก พระพุทธรูปปางรำพึงครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้21 บาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ก่อนเข้าสู่ช่วงดวงโชคลาภกระผมขอเป็นสะพานบุญขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่านร่วมทำบุญวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพติดหลายมาต่างไหมหน้าบันและรอบพระอุโบสถตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่านครับ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ครับและ ขอกราบอนุโมทนาบุญร่วมกับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับคุณมีดาวพระพุธครับเป็นดาวจุลปุตตะเรื่องของโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่านะครับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ช่วงวันที่1ถึง14 ตุลาคมนะครับดาวพระพุธ ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะนะครับเป็นเกษตรและกามหาอุด ช่วงนี้เลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับลูกหรือว่าหลานที่คุณเลี้ยงอยู่ครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของลูกหรือหลานที่คุณเลี้ยงอยู่นะครับถ้าในตีโสดก็คือเลขวันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของคุณนั่นแหละครับ หรือเลข4ครับ ต่อมาช่วงวันที่15 ตุลาคมถึงสิ้นเดือนครับดาวพระพุธโยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนอรินะครับช่วงนี้เลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับ ลำดับคิวบัตรคิวหรือเลขการแข่งขันของคุณนะครับเลขบัตรคิวของคุณ หรือเลข6ครับ ส่วนดาวที่ของคุณตะนานโชควาสนานะครับในเดือนตุลาคมวันที่1ถึง2ตุลาคมครับดาวเด่นดาวพระพุธหรือเลข4ดาวรองดาวพระอาทิตย์หรือเลข1ครับ ต่อมาช่วงวันที่15ถึง17 ตุลาคมครับดาวเด่นดาวพระอาทิตย์หรือเลข1ดาวรองดาวพระเกตหรือเลข9ครับ โดยในเดือนตุลาคมนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงตางด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 17 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละด้วยเต๊อะ ขอบพระคุณครับ